จะถึงไหมคะชั้นเจ็ดนะคะ ยังเล่นอยู่ชั้นสองอยู่เลยนะคะ สนุกดี เขาก็มีช่างภาพให้ด้วย ได้แล้วใช่ไหม อ่ะไปกันต่อ ฮึบฮึบ เดี๋ยวขากลับเราขอมานั่งเล่นตรงนี้ขอโทษนะคะ เราไปสแกนในเพจรัฐวิสาหกิจได้โอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะขอบคุณมาก Go จะถึงไหมชั้นเจ็ดจะถึงไหมน้ำตกชั้นเจ็ด ไปกันต่อนะคะออกมา ไปลูก
เอาขึ้นอันนี้เหรอ
จ้า
แม่ขึ้นไปก่อนไหม
แม่จะ ถ่ายก่อนโอเคโอเคเห็นไหม ขึ้นให้ดูก่อน ขึ้น อือ มาดึง ทำไมลูกไม่เห็นจะคึดฮัดเลย ขึ้นไปเลย
ไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นอึด ระวังนะไอเชือกจะดีดกันเอง ไป ขึ้นไปเลยลูก โอเคเราจะปีนขึ้นไปแล้ว ฮึด เขามีเชือกให้ดึงนะคะ แหมทำเหมือนชันมากก็ยังไม่ชันยังยัง ไป ช่วงที่สองของเชือกชุบ อึบ ก็หลังจาก น้ำตกชั้นสองนะคะ <laughs> ก็ จะปีนแล้วนะคะ ไป ทุลักทุเลอีกแล้วนะคะรีวิว ไว้ ชึดชึด โอเค go ว้าว เดิน ข้างๆน้ำตกไป อึช ขึ้นไป ไปกันต่อ โอเค <laughs> เรียบน้ำตกไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบรกกันที่ห้าชั้นที่ห้าตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ <laughs> เปียกกันไปก็ดีก็ เกือบทั้งตัวหรือยังคะเปียกกันอะ เปียกทั้งตัวยัง อ้าว what ห้ามขึ้น อ๋อเหรอโอเค ขวาห้ามขึ้นเอาให้ไปทางซ้ายมีเจ้าหน้าที่ดูอยู่ ทางขึ้น ทางขึ้นซึ่งไม่เหมือนทางขึ้นเท่าไหร่เลย <laughs> เนี่ยค่ะ อ๋อจะมีเชือกอยู่ตรงนั้น ไป จริงๆเราคิดว่าเราจะแบบมาชิลๆเดินๆค่อยๆเดินพอถึงเวลาจริงๆนะ ขานี่ซอยยิกเลย ลงมาแล้ว อันเนก่อน เน มี เชือกให้จับ เออ แค่ อ๋อมีเชือกให้จับ แล้วมีเจ้าหน้าที่อยู่ ฝนตกแล้วด้วย ผ่านแล้ว มาขึ้นมา นิดนึง ก็จะถึง ไม่รู้ทางไหนเลย
อะไรนี่หรอ
ห้ามเข้า
นี่นี่มันขึ้นเลย อันนี้เหรอมั้ง
โอเค นี่เดินเรียบเลยนะ เรียบน้ำตกเลย โอ้ต้องเดินผ่านไปทางนู้น พอ นี่ ก็คะเนความลึกกันก่อน ตอนนี้เดินอยู่ในน้ำตกเลยนะ โอเค อ่า ลูกเราผ่านไหม อ่า เออ <laughs> เริ่มมีความสนุกมากขึ้นนะคะ หลังจากผ่านน้ำตก ชั้นที่สองมา หุ้ย เริ่มชันแล้ว ฝนก็ตก ฮ่า อึบอึบอึบ อึบ โอเค พัก ก็ถ่ายภาพกันก่อนนะคะ ชั้นที่สี่แล้ว สวยๆเลย แล้วเราก็จะกลับมานั่งถ่ายรูปกันตรงนี้ สวยแน่นะ เราไป <laughs> ก็เดินเกาะราวไปนะคะ ด้านนี้ก็น้ำตกนะคะ คะเนความลึกความแรงกันก่อน โอเค ไม่ยากไม่ยาก เรียบร้อย go ข้างหลังเป็นไงบ้าง
สรุปไม่ใช่เลือกเดินง่ายกว่า
ยากไหม ไม่ยากสบายค่ะตรงนี้ เรามีเจ้าหน้าที่นะคะคุมหลังไว้ ไปกันต่อ อุ้ยตอนนี้ขึ้นละ ก็เป็นช่วง ขาขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ ช่วงปีนนะคะปีนเบาๆ
แม่เหตุ
น่าสงสารถ่ายเห็ดหน่อย ถ่ายหนูหน่อยหนูสวยนะ สนใจกันแต่เห็ดแชมเปญไม่สนใจหนูเลย อึ๊บ ไป ระวังกัดจัง เอาไม้ให้พีทเลย อันนี้เราล้างท้ายหรือเปล่าคะเนี่ย เราล้างท้ายหรือเปล่าคะ อ๋อชั้นที่ห้าแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะเบรกเราหน่อยนึงให้คนลงมาก่อน อึดจะ อึด ชั้นที่ห้า ก็มี จุดขายรองเท้าอีกแล้วนะคะ รองเท้าใครไม่ไหวก็ <coughs> มีแล้ว จุดขายที่สามแล้ว ตรงนี้ชั้นที่ห้านะคะ นี่แหละจากนี้ขึ้นไปอ่ะ จะชันแล้วเดี๋ยวเราแวะแป๊บนึงก่อนพักก่อน นี่คือชั้นที่ห้านะคะ ว้า โอ้น้ำเยอะมาก ตรงนี้จะชันแล้วเนี่ย แล้วชันขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ สุดขึ้นมาข้างบนนู้นเลยก็จะเป็นช่วงที่ ตะเกียกตะกายแล้วนะคะช่วงเหนื่อยละ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเช็คอินชั้นเจ็ดแล้วเราก็จะลงมานั่งกินข้าวกันที่ชั้นนี้นะ ชั้นที่ห้าแล้วจ้า ไปกันต่อข้างบนนู้น